กรูนะคะก็ขอบเขตนะคะ ขอบเขตด้านเนื้อหานะคะบริบท ความเป็นมาองค์ประกอบของจวงกรูความเชื่อพฤติกรรมของชาวเขมรที่มีต่อความเชื่อในสิ่งเหล่านี้นะคะซึ่งผู้ที่ให้ข้อมูลนะคะโดยส่วนมากนั้นจะเป็นอาจารย์ผู้รู้นะคะที่เป็นเชื้อสายของชาวเขมรนะคะจำนวนห้าท่านพระสงฆ์จำนวนห้ารูปนะคะนักวิชาการหนึ่งท่านแล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านสองท่านบุคคลที่ น่านับถือหรือมีความเชื่อในจวงกรูนี้จำนวนห้าท่านนะคะรวมทั้งหมดสิบแปดท่านนั่นเองนะคะความเชื่อของชาวไทยเขมรนะคะที่มีต่อจวงกรูนะคะเขาจะมีความเชื่อว่าจวงกรูนี้นะคะเป็นของสูงนะคะเป็นที่สถิตของเทพหรือเทวดานะคะแล้วพิธีกรรมที่นำเข้า สู่การประกอบตามความเชื่อนะคะตามวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยเขมรนั้นมักจะเป็นความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณนะคะวิญญาณเสียส่วนใหญ่นะคะ ลักษณะของจวงกรูเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ดิฉันใช้เวลาอยู่กับชาวเขมรน่าจะสักประมาณสองปีกับกับ สามเดือนนะคะที่ไปอยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็ไปถามว่า ลักษณะของจวงกรูเนี่ยมีความหมายอย่างไรนะคะจวงหมายถึงกระโจมนะคะจวงหมายถึงกระโจมยอดที่สูงหรือสิ่งที่สูงหรืออาจจะเป็นมงกุฎก็ได้นะคะเป็นที่มาในลักษณะนะคะลักษณะนั้นนะคะเปรียบเสมือนสถูปเจดีย์หรือ